อัปเดตธุรกิจและแนวโน้มอุตสาหกรรมกับ อี ไอ ซี Takeaway
สำหรับแนวโน้มอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อี ไอ ซี ก็มองว่าอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ของไทยเนี่ยมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปีนี้นะคะ โดยคาดว่ายอดการผลิตรถยนต์ในประเทศเนี่ยมีแนวโน้มขยายตัวได้ถึง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังผลกระทบจากสงครามรัสเซียก็ยูเครนอยู่ ที่อาจส่งผลกระทบต่อแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกในภาพรวมนะคะ รวมไปถึงปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ที่ยังไม่คลี่คลายลงค่ะ โดยคาดว่านะคะในปีหน้าเนี่ยยอดการผลิตรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ มีแนวโน้มฟื้นตัวได้เร็วกว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะคะ สอดคล้องกับแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ และก็การเติบโตของตลาดอีคอมเมิร์ซในภาพรวมของไทยค่ะ สำหรับยอดขายรถยนต์ภายในประเทศปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อี ไอ ซี ก็มองว่ายอดขายรถยนต์ภายในประเทศมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องจากปีนี้นะคะ โดยคาดว่า ยอดขายรถยนต์ภายในประเทศเนี่ยจะสามารถเติบโตได้อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ที่ราวๆ แปดจุดหก แสนคันค่ะ ทั้งนี้นะคะ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการผ่อนคลายมาตรการโควิดของภาครัฐ ส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังคงต้องติดตามปัญหาค่าครองชีพนะคะ และก็ภาวะเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับที่สูงนะคะ รวมไปถึงทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นที่อาจส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคในระยะถัดไปค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องจับตาในระยะต่อไปนะคะ มีอยู่ สี่ ประเด็นหลักด้วยกันนะคะ ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องความผันผวนของเศรษฐกิจโลกจากปัจจัย geopolitics นะคะ เช่นปัญหาสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนที่ยืดเยื้อ ได้ส่งผลให้ราคาต้นทุนการผลิตรถยนต์เนี่ยมีแนวโน้ม สูงขึ้นจากราคาวัตถุดิบที่แพงขึ้นนะคะ ประเด็นที่สองเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ที่ยาวนานกว่าที่คาดไว้นะคะ และส่งผลกระทบต่อเนื่องมายังอุตสาหกรรมปลายน้ำอย่างเช่นรถยนต์นะคะ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์ในการผลิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ทั้งนี้นะคะ ทางเราก็คาดว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยจะสามารถคลี่คลายลงได้นะคะ ภายในไตรมาสที่สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ สำหรับประเด็นที่สามนะคะ เป็นประเด็นเรื่องแนวโน้มการเติบโตของโมเดลธุรกิจ Car Sharing และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ แนวโน้มความนิยมในการเป็นเจ้าของทรัพย์สินของผู้บริโภคยุคใหม่เนี่ยเริ่มลดลง ส่งผลให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยต้องมีการพัฒนาโมเดล Car Sharing ขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในอนาคตที่เปลี่ยนไปค่ะ สำหรับประเด็นที่สี่นะคะ ประเด็นที่ขาดไม่ได้นะคะ เป็นเรื่องแนวโน้มการเปลี่ยนผ่านไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะคะ ทาง อี ไอ ซี ก็มองว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของไทยเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ จากมาตรการสนับสนุนของภาครัฐเพื่อกระตุ้นตลาดนะคะ โดยคาดว่านะคะในช่วงแรกของยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเป็นหลักนะคะ เนื่องจากข้อจำกัดทางด้านน้ำหนักแล้วก็ระยะทางในการวิ่งนะคะ สำหรับแนวโน้มการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าค่ะแน่นอนว่าอาจจะต้องส่งผลไปสู่ผู้ผลิตชิ้นส่วน บางกลุ่มที่หายไปในอนาคตนะคะ เช่นผู้ผลิตชิ้นส่วนของระบบส่งกำลัง หรือว่าระบบท่อไอเสียนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังคงมีผลกระทบในเชิงบวกอยู่บ้างนะคะสำหรับผู้ผลิตชิ้นส่วนเองเนี่ยที่ยังผลิตได้ทั้งรถยนต์ประเภท ไอ ซี อี นะคะแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านะคะ เช่นโครงรถตัวถัง ระบบช่วงล่าง เบาะนั่งล้อรถเป็นต้นนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงคุณภาพในการผลิต เพื่อรองรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตต่อไปค่ะ